สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแซลลี่หมากรุกตัวกันบินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการทดสอบตีกับตัวภาคพื้นนะอ่านอกจากตัวบินนะครับที่ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้จัดการโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะช่วยส่งเสริมทางภาคพื้นอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ การใช้งานหลักเนี่ยต้องเอาไว้จัดการตัวบินเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวภาคพื้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยิง skill ได้นะครับ ถ้าเขาเขียนเอาไว้ว่าโจมตีเฉพาะ unit บินนะครับ อย่าง skill นี้เนี่ยก็จะเป็น damage ทะลุนะครับ แล้วก็ผลักตัวบินนะครับลึก หกร้อย จุดอ่าแล้วก็ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยถ้าศัตรูนะครับไม่มีตัวบินออกมาเลยนะครับ skill นี้จะไม่เกิดขึ้นนะอ่าเพราะว่าเป็น skill ที่จัดการเฉพาะตัวบินเท่านั้นนะครับ อ่าแต่อีก skill นึงเนี่ยเป็น skill buff นะครับก็ทำให้ภาคพื้นเนี่ยได้รับ buff ด้วยนะครับแล้วก็ส่งผลต่อตัวภาคพื้นฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับอ่าอย่าง skill นี้นะครับเป็น skill buff หน้าป้อมเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตีอันนี้นิดนึงนะอ่าเพราะผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยอ่ายังเข้าใจผิดอยู่นะครับคือเล่นมานานแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าในส่วนของ พี วี พี นะครับเขามีการจำกัดค่าแอนิเมชันอ่าเหมือนตัวเกมเนี่ยเขาก็อ่าไม่ต้องการครับให้มีให้มันมีอาการ lag อาการกระตุกเยอะมากไปกว่านี้นะทุกวันนี้เนี่ยถือว่า lag กระตุกกระจุยนะครับถ้าไม่ได้ปิดอ่าเอฟเฟกต์นะครับบอกเลยนะครับว่ากระตุกค้างกันอย่างแน่นอนนะบางคนที่เด้งหลุดออกจากเกมไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยค่าความเร็วในการโจมตีใน พี วี พี นะครับถ้ามันมีค่านี้เกิดขึ้นเนี่ย Ranger จะไม่ตีเร็วขึ้นนะครับ Ranger จะตีอัตราความเร็วเท่าเดิมนะครับเขาจะไปเพิ่มตัวเลขการโจมตีทดแทนนะอ่าซึ่งก็ไม่ได้รวมใน damage skill นะครับจะเป็นการตีธรรมดานะครับกับการตีธรรมดาแบบติด cri เท่านั้นนะครับแต่ในโหมดอื่นๆอ่ะพวก stage วิ่ง Guild War Guild Raid นะครับคือมันมีการจำกัดการปล่อยตัวไงอันนี้เนี่ยคือความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอ่าในโหมดอื่นๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ครับแต่ พี วี พี ไม่ใช่นะมีค่าแอนิเมชันติดอยู่นะครับอ่ะซึ่ง skill นี้ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับกับเพิ่มอัตราความแม่นยำคือ skill นี้ buff แคบมากหนึ่งร้อยเก้าสิบ จุดเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันให้ดูดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่น stage หลักให้ดูก่อนนะครับ อ่าอันนี้มาทดสอบกันให้ดูนะเพราะว่าน้องๆบางคนอยากจะรู้นะครับว่ามันทำอะไรกับตัวภาคพื้นได้บ้างคือจะเป็นการตีธรรมดากับตีธรรมดาแบบติด cri เท่านั้นนะครับ อันนี้ทดสอบเบื้องต้นให้ดูก่อนแต่ในพวก stage หลักเนี่ยผมจะบอกว่ามันเหมือนมีอาการอะไรบางอย่างนะครับที่ damage ของเขาเนี่ยมันยิงนะครับเข้าได้เบามากไม่เหมือนกับการตีกับ Ranger นะครับ อ่าดูครับพวกลูกน้องเนี่ยจริงๆพลังมันแบบน้อยนิดมากนะครับก็ไม่ได้เยอะมากมายนะแต่ว่าอัตราการตีเข้าเนี่ยก็ เออจริงๆก็ได้อยู่นะโอ้โหดูดูบอสนะครับ อ่ะแต่รีบอมบึ้มออกมานี่ไม่น่าจะรอดนะ นี่แต่มันก็ใช้เวลายิงนานอยู่เหมือนกันตามที่บอกนะครับว่าทางคลิเนี่ยอ่ามันจะตีแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับยกเว้นว่ามีตัว buff ตีพื้นที่นะครับอย่างบอสจระเข้คืออย่างสมัยก่อนเนี่ยการตีพื้นที่นะครับคลิพื้นที่เนี่ยมันเคยกว้างสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยจุดนะครับในยุคเฟื่องฟูของพีโก้นะครับจากนั้นเนี่ยมันโดนปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับปรับลดเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยตัวของบอสจระเข้ก็โดน nerf นะครับในเรื่องของการ buff ตีพื้นที่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าจุดเท่านั้นนะไม่ถึงสองร้อยจุดแล้วนะครับคือมันแคบมากๆอ่ะถ้าเกิดจะเล่นทางคลิพื้นที่นะครับไป splash ป้อม ใน stage หลักระดับยากเนี่ยมันต้องแบบประชิดป้อมจริงๆนะอันนี้คือมันโดน nerf มาเยอะมากแล้วนะครับสำหรับการตีพื้นที่ทางนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ใช่เป็นทางหลักแล้วนะครับจะเป็นทางเสริมอ่ะแต่เดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันให้ดูนะครับว่าทางเสริมนะครับมันจะช่วยได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นการทดสอบนะเพราะว่าใช้จริงเนี่ย บางทีนะครับ ก็จะต้องมีตัวยืนป้องกันมีตัว buff อมตะนะครับทางตีธรรมดาติดคริเนี่ยก็อาจจะยิงไม่เข้าเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าศัตรูเนี่ยปล่อยธาตุไม้เอาวันนี้จะทดสอบกับตัวธาตุไม้นะสมมุติว่าปล่อยตัวธาตุไม้เดินดุยๆออกมาตัวเดียวเนี่ย ผมว่ามียิงหายนะครับเอาวันนี้เอาไฟไปตีไม้นะครับ damage ก็จะเป็นสามเท่านะครับ อ่ะเจอกับริวที่ ไอ ดี สี่ อันนี้เป็นเกียร์ที่ใช้ใน พี วี พี ตามปกตินะครับ อ่าซึ่งคลิปเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อนอ่าเป็น patch ล้างบางครับผมเคยบอกไว้ว่าเหมือนมันมีการปรับอะไรบางอย่างนะครับทำให้อ่าสายว่องไวเนี่ยเขายิงนะครับไหวพริบแบบรุนแรงเป็นพิเศษดูนะครับ ดูเอาเองนะครับนี่ ริวนะครับโดนนะครับ เม็ดสองเม็ดนะครับหายนี่โดนเม็ดเดียวเลยนะ โอ้โหคือมันชนะธาตุด้วยนะครับคือเนื่องจากว่าตัวแซลลี่หมากรุกเนี่ยเขามีค่าตีไกลเดิมนะครับอย่าง Hyper Max เนี่ย หนึ่งจุดสามหก ล้านคือมันสูงมากนะ นี่เลยครับ ริวครับยืนไม่ได้ริวเนี่ยใช้จริงใน พี วี พี เนี่ยใช้ดีอยู่นะครับริวยังเป็นตัวที่เก่ง อ่าถือว่าเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่านี่ริวยืนไม่ได้ริวยืนไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็ต้องยืนไม่ได้นะเนื่องจากว่าเป็นธาตุไม้สายไหวพริบเหมือนกันนะอาจเจอไทกาที่ ไอ ดี ห้านะครับ อ่าตัวพวกนี้นะครับเล่นจริงในทีมเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แหละแต่ว่าความเปราะบางก็จะค่อนข้างจะสูงนะครับ อ่ะวิ่งเข้ามานะครับ โดนยิงหนึ่งสองดอกดอกสองดอกไปหมด อ่ะผมไม่กด auto แล้วกันโอ้โหอันนี้คือโดนทีเดียวเลยนะ อ่าคือแบบทีเดียวหายเลยนะครับอ่ะแต่ว่ามันอาจจะแบบลุมตีกันหลายตัวไปหน่อยนะ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับสมมุติว่า เล่น พี วี พี นะครับเกิดสมมุติศัตรูเนี่ย เดินดุยๆออกมานะครับเป็นธาตุไม้นะครับไม่มีมีตัวยืนขวางนะครับไม่ได้มี buff อมตะนะครับบอกเลยนะครับว่า แซลลี่หมากรุกเนี่ย สอยหายได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเจอว่องเออเจอไหวพริบไปแล้วสองตัวนะครับถือว่าเป็นการเอาเปรียบนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวลองเจอว่องไวดูบ้างนะครับ ว่องไวก็จะเป็นแซลลี่หน้าไม้ที่ ไอ ดี สามอ่ะตัวพวกนี้เนี่ยใช้งานได้ดีปกตินะครับแต่วันนี้มาทดสอบกันให้ดูนะครับว่าสมมุติว่ามันมาประจันหน้ากันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอัตรา damage เขาจะเป็นยังไงบ้างอันนี้โดนครับทีสองทีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าติด cri นี่ตายเลยนะครับถ้าไม่ติด cri เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตกใจนะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ชนะทางธาตุนะโอ้ดูนะครับว่าความสามารถเนี่ย เฮ้ยเหมือนเด้งดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ติดอยู่ตลอดเฮ้ยปล่อยตัวออกมาแล้วติดอยู่ตลอดนะ อันนี้ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าพวกอ่าซันดี้หน้าไม้นะครับชิโนบุนาเดโกะเนี่ยพวกที่อ่าเพิ่ม แร่นะครับระดับหนึ่งก็คือสามร้อยหน่วยเนี่ยมันติดดีนะ ดูนะครับว่าติดแทบจะทุกตัวที่ปล่อยออกมาเห็นไหมติดแทบจะทุกตัวที่ปล่อยออกมาเลยนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย ทางครับเพิ่มแร่ระดับหนึ่ง สามร้อยหน่วยนะครับนำไป combo กับพวกทีมรถแรกก็ได้นะ อ่าหรือว่าจะไป combo กับพวก อ่า อะไรอะชินจังกับฮิมาวริก็ได้เอ้ยเซตชินจังกับฮิมาวริตัวของ อ่า โอ้ลืมชื่อหมดเลยนะ คาซามะคุงเออคาซามะคุงเนเน่จังพวกนี้ก็จะเป็นเพิ่มแร่ระดับหนึ่งนะครับโอ้ฉะนั้นเนี่ยมีห้าตัวนะ อ่าแซลลี่หน้าไม้ครับนาเดโกะชิโนบุนะครับคาซามะคุงเนเน่จังห้าตัวนี้นะครับคือติดดีนะครับคือทุกตัวที่ปล่อยมานี่คือแบบว่า ติดหมดเลยนะโอ้ยติดโหดมากครับความสามารถอ่ะแต่ว่านี่ damage นะครับเจอไฟชนะไม้นะครับ ถ้า cri ทีเดียวแตกอ่ะถ้าตีธรรมดานี่ยืนได้นิดนึง อ่าโอ้โหถ้า cri นี่คือแบบแตกทันทีเลยนะอันนี้คือเจอกับว่องไวครับ อ่ะแน่นอนเจอกับว่องไวอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เพื่อเป็นการทดสอบอย่างชัดเจนครับ เจอกับโจนะครับที่ ไอ ดี สองโอ้อันนี้ก็ไม่น่าจะรอดอยู่เหมือนกันนะ ยิงเข้าไปอ่ะยังไม่ยิงสักทีนี่ cri ครับถ้า cri ทีเดียวแตกนี่นี่ก็ cri ทีเดียวแตกนะ โอ้โหโหดมากนะครับ อ่าเนื่องจากว่า Ranger ตัวภาคพื้นเนี่ยผมก็จะให้เน้นครับใส่เกียร์หลบ skill เพราะว่าโดนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะโดน skill ไงก็ต้องให้เน้นหลบ skill นะครับฉะนั้นเนี่ยค่าหลบหลีกมันก็แทบจะไม่มีกันเลยนะครับถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นสายว่องไวเนี่ยมันมีค่าหลบหลีกเดิมนะครับแต่เป็นสายอื่นนี่คือไม่มีเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าไหวพริบสองนะครับว่องไวสองโดนแบบสองเม็ดนะครับสองเม็ดแตกสองเม็ดแตกนะครับชัวร์เลยนะอ่ะอันนี้มาเจอของจริงเลยดีกว่า ของจริงครับตัวนี้คือบอกเลยนะครับว่าน่าจะยืนได้ นานครับโดนหลายเม็ดน่าจะต้องหลายเม็ดอยู่อะ เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับและก็ไม่ต้องถามนะทุกคลิปที่ผมทำอะไรเกี่ยวกับเมลิโอดัสนะครับคือปั้น max เถอะตัวนี้ใช้งานได้ดีต้องใช้คำว่าหลายปีนะครับหลายปีแน่นะ เพราะว่าอย่างตัวชนเก่าๆนะครับคิริวอินุยาชาพวกนี้เนี่ยสองปีสามปีออกมานะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะอนิเมะแตกอยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าเมลิโอดัสเขาค่อนข้างจะพิเศษนะครับคือถึกพิเศษ skill ก็ดีนะครับ นี่เลยครับ โอ้โหแต่ก็แตกแต่ก็แตกอยู่เหมือนกันล่ะเออแต่ก็แตกอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามี ขีปนาวุธเข้ามาเสริมนิดนึงนะครับ โอ้ยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปลองใช้ใน พี วี พี ของจริงดูดีกว่านะครับ อ่านอกจากเอาไว้จัดการตัวกันบินงานหลักนะต้องบอกว่างานหลักเนี่ยเอาไว้จัดการตัวกันบินนะงานรองก็คือเอาไว้เสริมแบบนี้นะครับเผื่อศัตรูเนี่ยธาตุไม้เดินดุยๆออกมาไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าประเภทพวกตัวแบบ อ่าติดความสามารถ hyper อ่ะอย่างเช่นตัวของ อะไรเคโลโล อ่าไม่ใช่ดิเออเคโลโลถูกแล้วนะครับอย่างเคโลโลเนี่ยความสามารถ hyper เขากันพายุใช่ไหม อ่าเผื่อแบบพายุไม่ไปปุ๊บเนี่ยเจอนะครับเพราะว่ายืนตัวเดียวโดดๆนะครับก็ยิงแตกเลยโอ้โหเจอ บินนะครับแม็กสองตัวอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อ่าก็จะเน้นไปที่ ตัวบินก่อนนะเอาภาคพื้นผมไม่รู้นะครับว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะ อ่าเพราะว่าภาคพื้นสำคัญที่สุดนะครับอันนี้ผมเคยสอนเสมอนะครับว่าเอาภาคพื้นมาก่อนนะครับภาคพื้นค่อนข้างจะจำเป็นมากๆนะครับ ถ้าภาคพื้นแข็งแกร่งแบบจัดๆเลยนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีตัวบินก็ได้นะครับเออแต่ตัวกันบินนี่บางทีก็ต้องมีอยู่เหมือนกันนะโอ้โหดูนะครับว่า ตัวของแซลลี่ไหวพริบบินนะครับ เออเหมือนจะผลักไปไม่แตกอะแตกละ อ่ะมาดูหม้อบินบ้าง หม้อบินโดนคลิไปสองสามดอกเป็นยังไงอ่ะพัดก่อน อ่าเดี๋ยวดูหม้อบินกันนะครับ หม้อบินมีอมตะนะ อ่าแต่เขาทะลุนะครับ อันนี้โอ้โหไปหมดครับอย่าได้เข้ามาใกล้เลยทีเดียวนะครับนี่ตำแหน่งยืนก็จะยืนแถวๆชินจังนะครับ อ่าเพราะว่าใส่ปืน Planet Sniper นะครับตัวของ อ่าซันลี่นะครับซันลี่หมากรุกนะครับ นี่ไม่เหลือตัวบินเลย นี่ แอล สามสิบสี่นะครับเชื่อขนมกินได้ว่าเกียร์เขาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง ดีนิดนึงแหละ อ่ะแต่ภาคพื้นผมถือว่าอยู่ในระดับที่พอใช้ได้นะภาคพื้นผมเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณ เพชรอ่าประมาณหลีกเพชรนะครับเดี๋ยวปั้นไปเรื่อยอนาคตโหดขึ้นกว่านี้แน่นอนนะเนื่องจากว่ากบ hyper นะครับตอนนี้มีสิบห้าตัวใช่ไหมหอคอยหนึ่งนะครับ อ่ากิจกรรมอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ร้านค้ากิววออีกหนึ่งเออเดือนนี้ก็จะเป็นสิบแปดแล้วนะฉะนั้นเนี่ยมิถุนายนนะครับแล้วก็กรกฎาได้อีกอย่างละตัว อ่าผมก็จะมีกบ hyper ยี่สิบตัวนะครับแล้วก็ไปลุ้นแสงมืดตัวใหม่ของเดือนกรกฎาคมนะ อ่าว่าแสงมืดตัวใหม่จะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็ต้องวางแผนแล้วนะเก็บรูบี้นะครับเก็บตัวนะครับอ่ะมาเจอกับทีมนี้ อ่าแซลลี่หม้อบินแม็กซ์ครับมาดูกันนะครับว่า จะเป็นไงบ้าง โอ้เกือบเกือบจะเห็นช็อตอยู่กันนะแต่ผมไปอยู่ในทีม B นะไม่งั้นเนี่ยตัวเจสสิก้าไม้นะครับ น่าจะโดน สอยหายได้อยู่เหมือนกันนะคือหลักการเดียวกับตัวของ อ่าแซลลี่ป้อมบึ้มนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันยืนลึกมากมันยืนไกลจัดเลยนะครับ ยืนไกลแบบจัดๆเลยนะครับแล้วก็ยิงนะครับค่อนข้างจะไวนะฉะนั้นเนี่ย ธาตุไฟนะครับเดินดุยๆออกมาเนี่ยไม่มีอมตะเนี่ยก็หายได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าตัวนั้นมันยืนไกลมากครับมันก็เลยจะ ได้เปรียบนะครับ อันนั้นคือหมายถึงแซลลี่ป้อมบึ้มนะตัวธาตุน้ำนะครับ นี่เป็นไงโอ้โหภาคพื้นแล้วเนี่ย ค่อยๆปั้นไปครับ อ่าอย่าง ไอ ดี นี้ก็สร้างมา อ่าหนึ่งปีครับ ไอ ดี นี้นี่หนึ่งปีเป๊ะแล้วนะจริงๆหนึ่งปีนิดๆเพราะว่าสร้างมาตอนเอ่อมีนาคมครับตอนครบรอบ หกปีเกม Line Rangers นะครับ อ่าเดี๋ยวหาทีมบินอีกสักสองทีมครับโอ้โหอันนี้มาเลยครับ โอ้ยตัวอื่นๆจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะมาเจออันนี้ยิงไม่เข้าแน่ๆนะมียืนขวางด้วยมีอมตะด้วยนะครับอาจารย์นั้นเนี่ยทางเสริมนะครับของตัวแซลลี่หมากรุกนะครับก็อาจจะ ไม่ได้โหดจัดมากมายนะครับ เอาไปจับตาดูกันเอาเองนะว่าตัวของ แซลลี่หมากรุกเนี่ยมันมีการยิงครินะครับใส่ตัวภาคพื้นยังไงบ้างแต่เมื่อกี้เราทดสอบกันให้ดูนะครับว่าใช้จริงเนี่ยมันค่อนข้างจะ แจ่มมากนะครับคือยิงหนักนะคืออย่างน้อยๆเนี่ย ช่วยเสริม damage ภาคพื้นได้นะครับอะตัวบินครับมา นี่ครับผลักไปให้หมด ผลักแล้วหายบ้างไม่หายบ้างครับแต่บอกเลยครับว่าอย่าได้มาเข้าใกล้นะคืออย่ามาแหยมเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวผมเอามาขวางก่อนโอ้โหภาคพื้นสู้ไม่ได้แล้ว นะครับคืออย่างที่บอกแหละว่าภาคพื้นมันสำคัญที่สุดนะถ้าภาคพื้นแข็งแกร่งแล้วเนี่ย อะไรก็ได้หมดครับ อ่ะผมยัดไปก่อนโอ้โหไหวไหมเนี่ย อ้าวยิงไม่ติด โคนี่นักเรียนนี่ไงเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีคนถามมาเยอะนะครับโคนี่นักเรียนครับสามารถที่จะปั้นแม็กซ์ได้ไหมคือถ้าเกิดทางอื่นมาครบแล้วเนี่ยก็ปั้นได้นะเพราะว่าถ้าตัวอื่นมันโหด จนชนิดที่ว่าเฮ้ยเราต้องพัดก่อนเนี่ยแน่นอนนะมันต้องไปติดนะครับการพายุแน่นอนนะครับ อ่าอย่างนี้ภาคพื้นผมสู้ไม่ได้นะครับ ไม่พอนะครับก๊อปปี้ก๊อปปี้ตัวกันบินเราไปใช้ด้วยนะ อ่าถ้าสมมตินะครับตัวของแซลลี่หมากรุกเนี่ยเราไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่มระยะยืนครับมันอยู่ในระยะที่ดาวินชีก๊อปปี้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครไม่มีก็อย่าเสียใจนะใช้ดาวินชีก๊อปปี้ไปนะเออได้อยู่นะ อ่ะรอบนี้ไม่ไหวครับ อ่าแซลลี่มาบินมีอมตะนะครับก็ถ้าตีธรรมดาไปก็ติด อมตะได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะเล่นกันรอบสุดท้าย เออเอาแค่แบบสนุกสนุกพอครับ หาตัวบินเอามาบินครับบินนี่โอ้โหข้างหน้าเป็นไม้ไม้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอสลับทีมนิดนึง อ่าจะได้แบบว่า มันได้สลับทีมสลับตัว อ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับเผื่อจังหวะที่แบบว่า ไม้นะครับเขาเดินดุยๆออกมาพอดีอ่ะสมมุตินะถ้าบังเอิญนะครับ ไม้ดุยออกมานะครับ โดยเฉพาะตัวที่แหลมออกมาเนี่ยอาจจะเป็นเจสสิก้าอาเทนาก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ เผื่อเขาเดินแหลมออกมาเนี่ยนี่แหลมออกมาแล้ว อ่ะยิงไม่ <laughs> ยิงไม่ทันมันยืนไม่ไกลพอนะยังไม่เข้าตำแหน่งนะครับ โอ้ไม่งั้นนี่ดุยเลยนะดุยออกมาแบบนี้โดนเลยครับถ้าตำแหน่งยืนมันไกลนะครับเท่าตัวแซลลี่ป้อมบึ้มเนี่ยอันนี้ผมว่า โดนครับเมื่อกี้เดินออกมานี่หงายเลยนะ ปล่อยตัวแรกออกมาก็หงายทันทีเลยนะครับ อ่าเอเรนครับเอเรนยังใช้งานได้ดีอยู่ก็ยังมีคนถามอยู่เรื่อยๆนะปั้นแม็กก็ยังใช้ได้ครับคือจะเน้นหนักไปที่เกมเล่นเองนะเอเรนนี่เกมเล่นเองจากค่อนข้างโกงครับเกมตั้งรับนี่ผมเฉยๆนะครับผมเฉยๆกับเอเรนในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าเกมเล่นเองนี่ถือว่าเอเรนค่อนข้างจะ โหดนะครับเพราะว่ามันข้ามเนี่ยสมมติมีน้ำเดินอยู่แถวๆนั้นเนี่ยมันก็เลยพาให้ข้ามไปหมดเลยนะครับอ่าตัวที่มันยืนอยู่ละแวกเดียวกันนะ อันนี้ครับข้างล่างครับ นี่เขาไม้ใช่ไหมเจอเวลยืนขวางนะครับ เวลยืนขวางปุ๊บเอเรนก็บอกว่าข้ามไม่ไหวเหลือเกินข้ามไม่ไหวแล้วนะ อ่าผมกด auto ดีกว่า อ่ามาดูกันครับ auto ทีม A ทีมเดียวเลย นี่จังหวะที่เอเรนไม่มีอมตะขึ้นมาครับแน่นอนครับว่าทางเสริมของเรานะแซลลี่หมากรุกนะครับก็ช่วยตอดได้นะครับอ่ะผมจัดการกลุ่มก่อนดีกว่า เออเหมือนเหมือนมันจะก๊อปปี้ไปเยอะเหลือเกินนะ อ่ะเราก๊อปปี้บ้าง โอ้ยไหวไหมเนี่ยไม่ไหวเนี่ยเห็นไหมเอเรนเนี่ย บางทีเกมตั้งรับนะมันอาจจะแบบว่าถ้ามันเดินข้ามติดบ่อยเนี่ยมันก็จะป่วนได้อยู่เหมือนกันนะแต่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะกับเกมตั้งรับของเอเรนครับเกมเอเกมเล่นเองของเอเรนเนี่ยจะดีกว่า อ่าใน ไอ ดี สี่ ของผมเนี่ยเกมเล่นเองเนี่ยมันพาเดินข้ามนะครับซึ่งก็ ทำลายจังหวะนะครับอย่าง ไอ ดี สี่ ผมเนี่ยมีโคนี่หมากรุกด้วยคือเรียกได้ว่าบางทีก็เดินพากันไปเฉยเลยนะแบบงงๆนะครับ อ่านี่สู้ได้นะครับต้องเอาไอโบมาช่วยนะ อ่ะวันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้ครับถือว่าเป็นการทดสอบการใช้งานเนอะเพราะว่าหลักๆเนี่ยตัวแซลลี่หมากรุกเนี่ยมันเอาไว้ใช้การบินนะครับอ่าก็อย่างที่เห็นละตัวบินบินมาเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้เลยนะคืออย่างน้อยๆก็ผลักออกผลักออกนะครับซึ่งผมก็เน้นใส่เกียร์กระเป๋านะครับเพราะว่าเน้นการออก skill อ่าตัวนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ใส่แหวนนะครับเพราะว่าผมเน้นการออก skill เลยนะครับเพราะว่าบางทีการผลักออกไปเนี่ยมันมี damage ด้วยไงซึ่งหลายตัวก็ตายเลยนะครับถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไรผลักออกไปนะครับถือว่าเป็นการประวิงเวลาได้อยู่นะครับก็เรียกได้ว่าไม่กลัวตัวบินแล้วนะครับคือตอนนี้ไปกลัวตัวภาคพื้นแทนนะซึ่งก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่าปั้นภาคพื้นให้แข็งแกร่งก่อนอ่ามันจะช่วยได้ดีนะครับช่วยทีมได้ดีที่สุดแล้วล่ะที่เหลือค่อยไปอยากจะเล่นทางอื่นเพิ่มเติมนะเล่นทางบินนะครับอ่าหรือว่าจะปั้นตัวกันบินเอาไว้กันไว้ก่อนอ่าเหมือนอย่างไอดีหลักผมเนี่ยข้างล่างมันพอแล้วนะครับก็ต้องการอยู่เหมือนกันไอดีหลักแบบอยากได้มากจริงนะเออเดี๋ยวเพิ่มโอกาสอีกอาจจะมีการเปิดนะครับที่ไอดีหลักเพราะว่าโอ้ดูดูทรงการใช้งานแล้วเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอย่าลืมนะครับว่าตัวกันบินเนี่ยการใช้งานหลักเอาไว้ยิงตัวบินนะครับยิงภาคพื้นนี่เอาไว้เป็นทางเสริมนะแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการเสริมภาคพื้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ